เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะ มา บอกเทคนิคการทำแกนกลางให้มันใสนะครับทำให้มันใสได้ยังไงวิธีง่ายๆนะครับผมพอดี มีคนถามเข้ามานะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับผม อย่างอันนี้เป็น แกนล๊อคพระนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เบื้องต้นนะครับเราสมมติว่าเรา แต่งแกนประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับตะไบหยาบนะครับเราจะสังเกตว่า มันจะขุ่นๆนะครับมันจะเป็นรอยตะไบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพระรูปหล่อหรือว่าพระเหรียญนะครับก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราสังเกตว่ามันเป็นรอยตะไบหยาบๆนะครับผม เมื่อตะไบเสร็จอย่างนี้นะครับสมมติว่ามันได้ขนาดพระแล้วนะครับ เราใช้นี่นะครับ มีดพกนะครับหรือใบมีดอะไรก็ได้นะครับ ขูดๆเก็บรอยตะไบนิดนึงนะครับผม ขูดไปอย่างนี้นะครับ เป็นการขูดเก็บรอยตะไบนะครับผม นี่นะครับเราจะเห็นว่า มันก็ยังขุ่นๆอยู่นะครับแต่ว่ารอยตะไบก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าผมเก็บแค่คร่าวๆนะครับผม ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ ใครจะ ขัดกระดาษทรายก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่ขัดก็ได้นะครับผม ถ้าเรา ขัดกระดาษทรายนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าจะไม่ขัดก็ได้นะครับถ้าเน้นเร็วนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เราจะใช้ไฟฟู่นะครับเอาไฟฟู่ เป่าเข้าไปนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าก่อนที่เราใช้ไฟฟู่นะมัน เป็นยังไงนะครับผมอันนี้นะครับ เราก็จะเห็น มีรอยตะไบอยู่บ้างนะครับมันจะขุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำใสกันนะครับโดยใช้ไฟฟู่นะครับ ผมจะใช้ อันนี้นะครับใช้ คลิปนะครับจับไว้นะครับ เราใช้ไฟฟู่ เป่าเลยนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนการขัดกระดาษทรายไปนะครับถ้าเราเน้นเร็วนะครับผม นี่นะครับ ใช้ไฟฟู่ก็ง่ายๆเลยนะครับเอาไฟฟู่ จี้เข้าไปนะครับจี้นานหรือว่ามากน้อยแค่ไหนก็ลองทำบ่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ครับ เราจะเห็นว่าบริเวณที่ผมใช้ไฟจี้เข้าไปนะครับ มันจะใสมันจะเงานะครับมันจะลบรอยตะไบ เล็กๆน้อยๆออกไปให้ได้เลยนะครับผม ส่วนนี้ยังไม่ได้จี้นะครับจี้มาถึงตรงนี้ดูนะครับผม มันจะใสเลยนะครับ ที่เราเห็นเป็นเส้นนั้นเป็นเส้นจาก ขอบด้านนอกนะครับเป็นเส้นจากขอบด้านนอกนะครับแต่ขอบด้านในนี้ใสแล้วนะครับแค่นี้ก็ใสแล้วนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ขัดกระดาษทรายนะครับผม อาจจะจี้นานจี้มากจี้ใกล้ไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟนะครับเราก็ดูเอานะครับ ว่าเราหล่นแล้วนะมันใสหรือยังนะครับเราก็ไล่ไปนะครับเดี๋ยวจะ จี้ให้รอบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้ก็ขุ่นๆอยู่นะครับตรงนี้จี้ไปแล้วมันใสนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม จะสังเกตว่า ขอบด้านในนี่ใสเลยนะครับผม ใสแจ๋วเลยนะครับนี่ขนาดไม่ได้ขัดกระดาษทรายนะครับ อันนี้นะครับ ที่เห็นเป็นเส้นเป็นรอยนี้เป็นเส้นของขอบด้านนอกนะครับ แต่จริงๆแล้วข้างในนี่ใสเรียบเลยนะครับอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของ การทำขอบข้างในให้มันใสนะครับโดยวิธีใช้ ไฟฟู่นะครับผม เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัสนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรา ก่อนที่เราจะใช้ไฟฟู่เผาเนี่ย ถ้าเราขัดกระดาษทรายนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมแต่ถ้า ไม่อะไรมากมายหรือว่าเน้นความรวดเร็วนะครับผม เราแค่ใช้ ใบมีดนะครับหรือว่ามีดพกอย่างเงี้ยนะครับขูดๆเก็บ รอยตะไบที่มันหยาบๆออกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ไฟฟู่ลนไปเลยนะครับมันก็จะ ละลายพลาสติกตรงนี้แล้วก็ทำให้ใสโดย อัตโนมัตินะครับผมก็นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ในกรณีที่เป็นพระเหรียญนะครับเราใช้ไฟฟู่ลนแบบนี้แล้วนะครับเมื่อมันใสแล้วนะครับ เราก็นำแผ่นเนี้ยไปลนไฟนะครับลนไป อังตะเกียงนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมนี่ก็คือขั้นตอนของการทำใสด้านในนะครับผม